ครับ สวัสดีครับ วันนี้อุดมยนต์มอเตอร์ ขอนำเสนอขุดเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น KOMATSU PC ยี่สิบห้า รุ่น เจ็ด นะครับ คันนี้เป็นรุ่นแบบหลังคานะครับ สวยๆครับ พร้อมใช้งาน พี ซี ยี่สิบห้า เจ็ด คันนี้ ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบรหัส สาม ดี แปดสิบสี่ เครื่องเหลืองนะครับ คันนี้เป็นระบบ control น้ำมันปั๊มเฟืองนะครับ ปั๊มเฟือง สาม ตอนนะครับ อะไหล่หาง่าย รุ่นนี้ซ่อมง่ายใช้ง่ายใช้ทนนะครับ แท็กเหล็กสวยนะครับ บุ้งกีสวย ผานสวยนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับ เราเช็คระบบดีๆครับ สลักบูชแน่นทุกจุดนะครับ ไม่มีหลวมนะครับ แน่นๆทุกจุดเลยครับ แรงดีใช้ทนใช้งานครับรุ่นนี้ อึดมากๆครับ ไม่ร้อนไม่โหลดนะครับ รับประกันเครื่องหนึ่งเดือนนะครับ ซื้อไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ อุดมยนต์มอเตอร์ KOMATSU PC ยี่สิบห้า เจ็ด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ